นี่ไง
ชำแหละจากปลาหมึกที่ตกขึ้นมาได้สดๆก็ดิ้นดิ้นกระเดวกระเดว
นะยังดิ้นนะเวลา
แล้วก็ทำเลยสดๆดูเด็กจ้องมองด้วยความอยากทาน
เนี่ยกินได้เลยใส่จานกินได้เลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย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 
มันอยากกิน
โอ้ my
โอ้ my
มันอยากกิน
god
god
โอ้ย
ดีนะถ่ายวิดีโอไว้ จะได้เห็นเลยตรงนี้
นั่นไงมันยังขยับอยู่เลย
ไอ้นั่นคือไข่ปลาหมึก
สยอง
ไอ้นั่นคือไข่ปลาหมึก นี่มันยังขยับขยิบเลยเออถ่ายไว้เนาะอุ้ยมันขยิบไปหาตัวมัน
อืม
มันขยิบไปหาตัวมันอยู่
ไม่รู้เขาอ่ะเขาเกี่ยวไว้ตรงที่บางๆ ไม่ใช่หาง
อ๋องั้นทิ้งเอาไม่เอา
เอาไอ้นั่นมันไงหนังมัน
หนัง
หนังกับไส้มัน โอ้โอ้ โอ้ ยังไม่รู้ตัวเลยว่าฉันตายแล้ว ฉันยังไม่รู้ตัวเลยว่าฉันตายแล้วใช่ก็ใส่จานไปจิ้มวาซาบิ
อ๋อนี่ไงแล้วก็หั่นไอ้นั่นคือกินสดๆเลยตัว แล้วไข่มันนิดเดียวเองเนาะ
เออ ไข่มันอยู่บนในนั้น อืม อืม